ตกลงท่านรองมาที่นี่ทำไมคะเนี่ย
ผมมาให้กำลังใจลูกน้องไง
เอาดีๆค่ะ
เอาดีๆคือ ผมคิดถึงคุณ ผมอยากเห็นหน้าคุณ แล้วก็อยากอยู่ใกล้ๆคุณ และตอนนี้ผมกำลังพยายามจีบคุณอยู่เพราะฉะนั้นผมต้องให้โปรคุณแบบจัดเต็ม
รู้แล้วค่ะ ไม่ต้องย้ำก็ได้
จริงๆผมมีเรื่องไม่สบายใจนะ แล้วก็ไม่เป็นอันทำอะไรเลย ผมอยากจะมาเคลียร์กับคุณสองเรื่อง
เรื่องอะไรคะ
เรื่องแรก ที่ผมพยายามจีบคุณ ไม่ใช่เพราะว่าผมอยากเอาชนะคุณหรือว่าไม่อยากให้คุณลาออก แต่ผมจีบคุณเพราะว่าผมชอบคุณจริงๆผมไม่อยากให้คุณเข้าใจผิด
รับทราบค่ะ
ส่วนเรื่องที่สอง วันก่อนที่คุณถามผมเรื่อง เจ้าชายของคุณ ถ้าผมไม่ได้เป็นเจ้าชายคนนั้นคุณยังจะชอบผมไหม ถึงคุณตอบว่าไม่ผมก็ยังจะจีบคุณอยู่ดีเพราะฉะนั้นอยากให้คุณเลิกคิดว่าผมเป็นเจ้าชายคนนั้นไหมแต่อยากให้คุณสนใจที่ผมเป็นผมมากกว่า
นี่ท่านรองพูดเองเออเองคนเดียวแบบนี้นี่ ท่านรองจะมาถามพิมพ์ทำไมคะ
ผมแค่อยากรู้ความเห็นของคุณอะแต่ผมก็เคยชินกับความเผด็จการของผมเหมือนกัน